ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สมุนไพรของเม็ดยาวิญญาณธาตุและเม็ดยาธาตุแท้จริงนั้นหายาก โดยทั่วไปแล้วแม้กินพวกมันเข้าไปเพียงหนึ่งเม็ดก็ทำให้ผู้บ่มเพาะประหยัดเวลาการบ่มเพาะได้มาก จะเว้นก็แต่เฉินเซี่ยงที่กินเม็ดยามากมายราวกับกินเม็ดถั่ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องขอบคุณทักษะเทพที่ทำให้เขาสามารถสร้างน้ำลายมังกรทอง ช่วยเร่งการเติบโตของสมุนไพรล้ำค่ามากมาย นั่นจึงทำให้เขามีเม็ดยามากมายในครอบครอง เฉินเซี่ยงเดาว่าในอดีตที่ผ่านมาซูเหมยเหยาและเป่ยยูอยู่ต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง พวกนางอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแดนสวรรค์ เพราะซูเหมยเหยาทราบถึงทักษะน้ำลายมังกร สำหรับหลายๆคนแล้วการปรุงยานับเป็นเรื่องน่าเบื่อ เพราะพวกเขาต้องเฝ้าสังเกตเตาปรุงยาเป็นเวลานาน ซึ่งอย่างน้อยๆก็กินเวลาไปหลายเดือน แต่ถึงแม้การปรุงยาจะน่าเบื่อ เหล่าผู้สกัดกลั่นเม็ดยาล้วนรู้สึกดีใจเมื่อสกัดกลั่นเม็ดยาได้สำเร็จ แม้แต่เฉินเซี่ยงที่มีความไวในการปรุงยาที่ไม่ธรรมดา ยังรู้สึกมีความสุขเมื่อเขาสกัดกลั่นเม็ดยาสำเร็จ ตั้งแต่ที่เขาเรียนรู้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นที่เป็นทักษะปรุงยาระดับสูง อัตราประสบความสำเร็จในการปรุงยาของเขาก็เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เขาสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาวิญญาณธาตุและเม็ดยาธาตุแท้จริงได้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเม็ดยาทั้งสองนับว่าสกัดกลั่นได้ยากยิ่ง สมุนไพรของเม็ดยาวิญญาณธาตุเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เฉินเซี่ยงมีสมุนไพรในครอบครองถึงสองร้อยชุดเพียงแต่เขาตั้งใจจะใช้สกัดกลั่นเพียงครึ่ง ส่วนสมุนไพรของเม็ดยาธาตุแท้จริงนั้นเติบโตได้ง่ายกว่าเพียงสาม เดือนเฉินเซี่ยงก็ปลูกพวกมันจนเติบโตได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุด ซึ่งเขาจะใช้สกัดกลั่นเพียง ห้าสิบ ชุดเท่านั้น หากเขาสกัดกลั่นพวกมันสำเร็จทั้งหมด เขาก็จะได้เม็ดยาธาตุแท้จริงถึง ห้าร้อย เม็ด ส่วนสมุนไพรของเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงจำนวน แปดสิบ ชุดที่เหลืออยู่เขาตั้งใจว่าจะใช้พวกมันสกัดกลั่นในอนาคต ตอนนี้เขามีเม็ดยาสร้างรากมากมาย อีกอย่างมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับการบ่มเพาะของเขาแล้ว ทักษะการสกัดกลั่นเม็ดยาของเฉินเซี่ยงในยามนี้ก้าวหน้าจนไม่อาจเทียบได้กับเมื่อตอนที่เขาอยู่เมืองดันเซี่ยง ตอนนี้เขาสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาวิญญาณธาตุได้สามเม็ดด้วยสมุนไพรเพียงหนึ่งชุด ซึ่งเมื่อคราวที่เขาสกัดกลั่นมันเป็นครั้งแรก เขาทำได้เพียงหนึ่งชุดเท่านั้น เมื่อครั้งการแข่งขันปรุงยาที่ดันเซี่ยงเถาหยวน เฉินเซี่ยงใช้เพียงเตาปรุงยาจำแลง แต่ตอนนี้เขากำลังใช้เตาปรุงยามังกรเพลิงซึ่งทำให้การสกัดกลั่นรวดเร็วขึ้นมาก ซูเหมยเหยาและเป่ยยูอยู่ช่วยเฉินเซี่ยงจัดเรียงสมุนไพรภายในแหวน พวกนางช่วยให้เฉินเซี่ยงประหยัดเวลาในการจัดเรียงสมุนไพรได้มาก ครึ่งเดือนผ่านไปภายในห้องส่วนตัวเฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกเขาเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากแต่ใบหน้าของเขาก็เปี่ยมไปด้วยความสุขการท้าทายขีดจำกัดนับว่าเพียงพอแล้วข้าเหน็ดเหนื่อยจากการสกัดกลั่นเม็ดยาวิญญาณธาตุทั้งหนึ่งร้อย ชุดและเม็ดยาธาตุแท้จริงอีกห้าสิบชุดข้าใช้เวลาไปทั้งหมดสิบห้าวันเต็มเฉินเซี่ยงบิดยืดร่างกายก่อนจะเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน เม็ดยาวิญญาณธาตุและเม็ดยาธาตุแท้จริงนั้นสกัดกลั่นได้ยากกว่าเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงมากอีกอย่างตลอดเวลาที่สกัดกลั่นเฉินเซี่ยงยังใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นควบคู่ไปด้วย มันเผาผลาญสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาเป็นจำนวนมากแต่นั่นคือรูปแบบการฝึกเขาสกัดกลั่นเม็ดยาอย่างต่อเนื่องสิบห้าวันเต็มโดยไม่พักเขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากหากเทียบกับการต่อสู้ติดต่อกันสิบห้าวัน เมื่อตื่นจากนิทราเฉินเซี่ยงก็หยิบเอาขวดหยกขนาดใหญ่ออกมาสองขวดภายในกล่องมีเม็ดยาวิญญาณธาตุอยู่สามร้อยเม็ดและเม็ดยาธาตุแท้จริงอีกห้าร้อยเม็ดรูปลักษณ์ของเม็ดยาวิญญาณธาตุดูประณีต มีกลุ่มเพลิงขนาดเล็กลอยยวนอยู่ที่ศูนย์กลางของมัน ส่วนเม็ดยาธาตุแท้จริงนั่นโปร่งแสง เฉินเซี่ยงคิดว่าเม็ดยาทั้งสองนี้ยังไม่งดงามเมื่อเทียบกับเม็ดยาสร้างรากฐานที่เปล่งประกายแสงที่ครามระยิบระยับออกมา หากนำพวกมันมาวางไว้รวมกันเป็นร้อยร้อยเม็ดพวกมันจะงดงามจับใจมากทีเดียว ข้ากินพวกมันไม่ได้สงสัยข้าคงต้องของให้อาจารย์ช่วย เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างขมขื่น ข้าไม่อยากไปเลยจริงๆ ไม่เป็นไรหอรออกอ อีกไม่นานเจ้าก็ชินที่สำคัญมันก็ดีกับเจ้ามาก เป่ยอยู่อยู่กล่าวแม้เฉินเซี่ยงไม่อยากไปแต่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอย่างรวดเร็วและขจัดผลเสียต่างๆที่จะตามมาในอนาคต เขาทำได้เพียงกัดฟันเพื่อลงไปขอความช่วยเหลือจากหวงเจียนเทียนในดินแดนต้องห้าม ถึงหวงเจียนเทียนจะเป็นคนประหลาดแต่เขานับเป็นผู้มีประสบการณ์ในการบ่มเพาะอย่างโชกโชน เขาสามารถวางแผนการบ่มเพาะให้กับเฉินเซี่ยงเพื่อให้เขาสามารถใช้เม็ดยาได้จำนวนมาก ทั้งยังสามารถยกระดับการบ่มเพาะอย่างก้าวกระโดดได้โดยไร้ซึ่งผลกระทบกับรากฐานการบ่มเพาะของเขา จนในที่สุดก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น นั่นคือความสุขหลังความทุกข์ ภายในหลุมลึกเฉินเซี่ยงแท้ขาไก่พลางกล่าวถาม อาจารย์อันธพาลน้อยจากตระกูลต้าหลี่กราบข้าเป็นอาจารย์แล้ว ท่าน ไม่คัดค้านอะไรข้าใช่ไหม ยอดเยี่ยมเจ้าสามารถจับเจ้าเด็กจากตระกูลต้าหลี่มาเป็นศิษย์ได้จริงๆ ข้าไม่มีอะไรต้องคัดค้านอยู่แล้ว เจ้าเองก็ทำเรื่องที่คาดไม่ถึงอยู่เรื่อย เหมือนกับข้าในอดีตที่ผ่านมา หวงเจียนเทียนหัวเราะเริงร่า ถ้าข้าไม่เป็นแบบนี้ข้าคงไม่สมกับที่เป็นศิษย์ของท่าน เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าว หวงเจียนเทียนหวนนึกถึงวิธีที่เฉินเซี่ยงทำกับผู้เฒ่าไห่และคนอื่นๆ พลางเขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งทั้งยังกล่าวชมเฉินเซี่ยง ตั้งแต่เฉินเซี่ยงกลับมายังดินแดนลี้ลับ หวงเจียนเทียนก็แอบประหลาดใจ เขาเชื่อว่าเฉินเซี่ยงต้องหนีไปไกลแล้วแน่ๆ แต่เมื่อเขาได้ทราบเรื่องราวต่างๆที่เฉินเซี่ยงเล่าให้ฟัง เขาก็เข้าใจและส่งเสริมการตัดสินใจของเฉินเซี่ยง วิธีนี้จะเป็นวิธีในการคลายข้อบาดหมางระหว่างพวกเขากับอีกฝ่าย เพราะหากไม่เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจะตกอยู่ในอันตราย เขาจะถูกเหล่านักสู้ขอบเขตนิพพานมากมายไล่ล่า อาจารย์ท่านเคยไปแผ่นดินราชาหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างสงสัย เพราะเขาสนใจสถานที่แห่งนั้นมาก ข้าเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งผู้คนที่นั่นไม่ธรรมดา พวกมันแข็งแกร่ง แต่ที่พวกมันชอบคุยโวอวดอ้างว่าพวกมันมีสายเลือดแห่งราชานั้นไม่ได้โป้แปด จากที่ข้าค้นคว้าเจ้าพวกที่มีโลหิตของราชานั้นเหมือนกับคนในตระกูลต้าหลี่ เพียงแต่พวกมันน่าเกรงขามกว่าตระกูลต้าหลี่เสียอีกนั่นเพราะตระกูลต้าหลี่ยากที่จะบ่มเพาะปราณ ทำให้ประชากรส่วนใหญ่ของตระกูลต้าหลี่นั้นอ่อนด้อย แต่พวกที่มีเส้นชีพจรราชานั้นกลับมีอยู่มาก หวงเจียนเทียนกล่าวอย่างจริงจัง ผู้ใดก็ตามที่แข็งแกร่งตามมาตรฐานของเขา คนผู้นั้นย่อมไม่ธรรมดา สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงตกใจคือคนพวกนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าตระกูลต้าหลี่ มันทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว ตอนนี้เสี่ยวเฉวที่ปลุกพลังแล้วนับว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ขนาดเป็นเฉินเซี่ยงเองยังไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะเสี่ยวเฉวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เสี่ยวเฉวกลับยังห่างชั้นกับผู้คนในแผ่นดินราชา เจ้าหัวล้านน้อยก็มาจากแผ่นดินราชาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงดูอ่อนแอและแก่มากด้วย เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างสงสัย ฮ่าฮ่าเจ้าบอกว่าเจ้าหัวล้านน้อยอ่อนแอหรือ มันน่ะน่าเกรงขามส่วนเรื่องที่แก่ก็เพราะมันมีปัญหาบางอย่างกับเส้นชีพจรราชา แต่หลังจากที่มันไร้ความหวังในการทะลวงระดับจู่ๆเส้นชีพจรราชาของมันก็ตื่นขึ้น จนทำให้มันก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดทั้งยังทำให้มันก้าวเข้าสู่ขอบเขตนิพพานในพริบตาแต่ข้าไม่รู้ว่าศิษย์พี่ของเจ้าทำอะไรกับมันบ้าง เพราะท้ายที่สุดมันก็กราบศิษย์พี่ของเจ้าเป็นอาจารย์และเข้าร่วมกับนิกายยอดนักสู้ในตอนท้ายเจ้าหัวล้านน้อยเป็นคนที่อ่อนโยนยากนักที่มันจะลงมือหากไม่มีเรื่องราวจำเป็นมันก็คร้านเกินที่จะลงมือฮ่าฮ่า หวงเจียนเทียนไม่ได้กล่าวตอบเฉินเซี่ยงเองก็เข้าใจผู้ที่มีเส้นชีพจรราชาจะแข็งแกร่งกว่านักสู้ในระดับเดียวกันเป็นอย่างมากซึ่งคล้ายกับคนของตระกูลต้าหลี่เด็กน้อยเจ้าคงไม่ได้ลงพูดคุยกับข้าเฉยๆ หรอกใช่ไหมข้ารู้ว่าเจ้าสามารถออกไปจากที่นี่ได้ ส่วนข้าก็ไม่อยากออกไปให้เสียกำลัง ฉะนั้นรีบพูดมาเถอะว่าเจ้าลงมาที่นี่ทำไม เฉินเซี่ยงจ้องมองหวังเจี้ยนเทียน เขาคาดไม่ถึงว่าหวงเจอียนเทียนจะออกไปได้จริงๆเฉินเซี่ยงไม่กล่าวอะไรเขาเพียงหยิบเอาขวดหยกขนาดใหญ่ออกมาแล้วเปิดมันออกเมื่อหวงเจียนเทียนเห็นเม็ดยาวิญญาณธาตุและเม็ดยาธาตุแท้จริงจำนวนมากในนั้นเขาถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ สายตาของเขาหยุดตรึงไว้ที่เม็ดยามากมายเหล่านั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ